สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเที่ยววัดถ้ำสหายเด้อค่ะ วัดถ้ำสหายนี่ตั้งอยู่บ้านผาสิงห์ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นวัดอยู่เทิงภูเขาเนาะค่ะ ซึ่งมีหลวงปู่จันเรียน พระอรหันต์แห่งเมืองอุดรเป็นเจ้าอาวาสค่ะ กราบหลวงปู่เสร็จแล้วก็พากันขึ้นมาเยี่ยมชมเจดีย์นะคะ เจดีย์คุณวโร หรือเจดีย์พุทธบริษัทสี่ค่ะ ตั้งอยู่เทิงยอดเขาเลย มีความวิจิตรพิสดารสวยงามมาก สร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลังเลยค่ะ บ่มีบารมี บ่สามารถสร้างได้วิจิตรพิสดารงดงามขนาดนี้ได้เนาะพี่น้อง เข้ามากราบหลวงปู่ภายในเจดีย์ค่ะ ก็มีองค์หลวงปู่จันเรียนอยู่ด้านหน้าเลยค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศก็หนาวหนาวค่ะพี่น้อง ลมพัดตึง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  เย็นเย็นอย่างแฮง อ้าว ก็สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าให้เต็มปอดเลยจ้า